นี่ก็ ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับผมมื้อนี้แอดจะ สรุปแนวทาง เป็นเลขสูตรนะครับผมจะสรุปออกมาให้ จะเหลือน้อยที่สุดนะครับผมและก็จะเน้นให้ครับผมสำหรับ ตัวใดก็เป็นชุดบน เน้นชุดบนแล้วก็เน้นชุดล่างนะครับผมถ้าจะเป็นล่างจะเป็นล่างอย่างเดียวครับผมล่างอย่างเดียวไม่ต้องกันบนกันล่างนะครับผมถ้าเป็นบน ก็กันล่างไว้นำครับผมก็ส่วนมากที่ได้ได้มากก็ ส่วนมากจะไม่ได้กลับนะครับผมเมื่อนี้ก็ พอดีบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ได้ไปเอาแผ่นหลังคามานะครับผมเพิ่งเพิ่งมาถึงวัดครับผมตอนนี้ก็ กำลังทดลองเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวแอดจะพาไปกับกล้องไปดูนะครับผม นี่ทั้ง นี่เพิ่นก็ลงนะครับผมลงลงเหล็กครับผม เออลงลงแผ่นหลังคานะครับผม อ่าผู้ใดมัก ตัวเลขป้ายทะเบียนก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อลองเอาไปพิจารณาดูได้ครับผม สำหรับรายวันเอาไปกินก่อนครับผม เอาไปกินก่อนนะครับผมเมื่อคืนฝันอีกบอครับผม ฝันอยู่ครับผมแต่จำบ่ได้รู้สึกว่าตื่นเร็วเกินนะครับผม ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้แอดก็สรุปออกมาให้แล้วก็คือแนวทางเลขสูตรครับผมกะที่แอด เมื่อคืนนี้แอดก็ได้เอาให้รับชมเบิ่งก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็ มื้อนี้แอดก็เลยได้สรุปออกมาให้ครับผมสำหรับเลข เลขลับนะครับผมเลขลับนี่ ไม่เกิน ไม่เกินหกโมงเย็นครับผมรอรับชมจากทางช่องได้เลยครับผมท่านไหนที่ว่ารับชมอยู่ก็กด ไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับผมว่าเลขลับจะมาตอนหกโมงเป๊ะเลยครับผมหกโมงเป๊ะเลย เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมได้ลุ้นแน่นอน กะก่อนหน้านี้มาเบิงเลขสูตรที่แอดกับ แอดไปปรึกษาอาจารย์มาแล้วอาจารย์ก็เลยว่าอ้าวมันน่าจะเป็น น่าจะมันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับผม มื้อนี้ก็ สาธุนำครับผมอนุโมทนาบุญนำครับผมมื้อนี้แอดก็ได้ไปซื้อ หลังคานะครับผมเป็นหลังคาเป็นแผ่นไมเคิลชีตหรือแผ่นหยังนี่ละ หนาอยู่ประมาณสามมิลแปด สามจุดแปดนะครับผมยาว ยาวแปดเมตรนะครับผมมีแปดเมตรแล้วก็มีเจ็ดเมตร พอดีอาจารย์ก็สิได้เอามาขึ้นโรงครัวก่อนเพราะว่าคิดไปคิดมาแล้ว ถ้าบ่มีเสบียงนะครับผมถ้าไม่มีโรงครัวไม่มี เวลาเพิ่นมาเฮ็ดงานมันก็ลำบากเวลาไปหากับข้าวกับน้ำครับผมก็เลยว่า จะตั้งโรงครัวขึ้นไปพร้อมกับศาลาเลยครับผมงวดนี้ รอรับ รอลุ้นรางวัลใหญ่ได้เลยครับผมสำหรับแนวทางหรือว่าโชคลาภ พรุ่งนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ มาซอยครับผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพรถเครนให้นะครับผม ก็ เกือบ เกือบขาอ่อนคือกันครับผมไปเห็น ราคาแผ่นไมเคิลชีตแผ่นหลังคานะครับผมเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นแผ่นมือสองครับผมบ่แม่นแผ่นมือแรกถ้าแผ่นมือแรกมันจะตกอยู่ประมาณแผ่นละ พันกว่าบาทนะครับผมแผ่นพันละพันกว่าบาท อันนี้มันเป็นแผ่นของ โรงงานครับผมโรงงานเขาโละออกนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนโครงใหม่ปกติโครงโครงมันเป็นโครงไม้นะครับผมแล้วก็เพิ่นเลยได้ถอดเปลี่ยนโครงไม้ออกเพิ่นก็เลยเอาโครงเหล็กใส่เพิ่นก็เลยได้ขายตัวนี้ออกมาครับผมก็พอดีได้โอกาสพอดีเลยว่าจะเฮ็ดหลังคาหลังคาโรงครัวนะครับผมก็เลยได้ไปซื้อมาไว้ครับผมซื้อมาไว้ก็เป็นจำนวนเงินแสนกว่านะครับผมจำนวนเงินแสนกว่าสามร้อยแผ่นนะครับผมตกเฉลี่ยแล้วแผ่นละประมาณประมาณหกร้อยกว่าบาทนี่แหละครับผมประมาณหกร้อยกว่าบาทนี่แหละอ่ะคร่าวๆไว้นะครับผมก็อนุโมทนาบุญนำครับผมอ่ะก็ฝันเห็นเลขคู่นี้ลอยมาเมื่อคืนโอ้โหฝันแม่นอีหลี <laughs> ผู้ใดก็มาฝันแม่นแท้โอ้จัดเลยครับผมถ้าฝันฝันได้แบบนี้จัดเลยครับผมย่ามาบอกสองตัวซื้อเอาโลดเอ้าจัดเลยครับผมตัวนี้แน่นอนแม่นครับผมผมเห็นผมก็ยังมักนำเบิ่งเบิ่งอยู่ในใบอยู่ในสมุดผมก็ยังมีครับผมบ่ได้บ่บ่ได้บอกกันก่อนนะครับเด้อนี่บ่ได้บ่ได้คุยกันก่อนครับผมมีขึ้นมีจริงนะครับผมเนี่ยครับผม เอฟ ซี ฝันได้กับกับแอดกับของแอดเนี่ยบ่ทันบ่ทันได้ให้ผู้ใดเบิ่งเด้อครับเนี่ยยังไม่ได้ให้ใครดูเลยครับผมเนี่ยทำไมฝันคือฝันแม่นแท้ครับผมฝันตรงกันเลยครับเลขสูตรที่แอดคำนวณออกมาเพิ่งคำนวณออกมาให้เมื่อกี้นี่ครับผมก็ได้มาปรึกษากับอาจารย์อาจารย์ก็เออมันน่าจะเป็นไปได้ก็เลยได้เอามาฝากสายบุญทุกคนนะครับผมสำหรับตัวนี้มีห้าเจ็ดสองเจ็ดนะครับผมตัวเน้นแล้วก็ชุดด้านล่างกับเป็นตัวกันไว้นะครับผมเป็นห้าหนึ่งศูนย์ห้าสามแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับผมบนกันล่างสำหรับล่างอย่างเดียวนะครับผมล่างอย่างเดียวหนึ่งเก้าสองหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดนะครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยห้อยติ๊กๆไว้เนี่ยครับผมเนี่ยตัวตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยติ๊กถูกไว้ให้แล้วนะครับติ๊กถูกไว้ให้แล้วเนี่ยครับผมผู้ใดหาได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้พิจารณาเอาก็ได้ครับผมถ้ามักถ้าชอบรอเลขลับครับผมถ้าหกโมงเย็นภาวนาให้ตรงกันครับผมถ้าตรงกันแล้วมันจะบ่ได้หลายโตนะครับผมมันจะได้แค่ชุดเดียวไปเลยครับผมเฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายนะครับผมเฮาก็จะได้รับโชครับลาภนำวันที่แล้วนี้ เอฟ ซี ก็ได้หลายคนครับผมสำหรับเลขลับนะครับผมก็ฝากโอ้เสียงลมแห้งนะครับผมลมแห้งครับผมขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมมีเสียงรบกวนนะครับก็อนุโมทนาบุญนำครับผมสำหรับ เอฟ ซี ช่วยเข้ามาในแผ่นนะครับผมก็เป็นเจ้าภาพมาสองแผ่นครับผมสองแผ่นก็เป็นจำนวนเงิน พันสองร้อย พันสามร้อยยี่สิบบาทนี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะจดรายชื่อใส่ในแผ่นไว้นะครับผมจะจดรายชื่อ แล้วก็ให้อาจารย์สวดให้ครับผม ผู้ใดเฮ็ดบุญครั้งนี้เนี่ยเป็นบุญใหญ่มหาศาลมากครับผมทำทำร่มทำร่มเงาให้พระพุทธศาสนานะครับผมผู้ใดเข้ามาก็สิได้ห่มได้ร่มเย็นนะครับผม อันนี้แอดก็สิเป็นคือกันครับผมแอดก็สิเป็นจักสามแผ่นอยู่ครับ เพราะว่ามาสามคนนะครับผม มีลูกมีเมียมีลูกชายกับผมนะครับผมก็สิเอาผู้ละแผ่นไปเลยครับผม จองคนละแผ่นไปเลยครับผมแล้วก็ก็สิได้จดชื่อลงแล้วครับ แล้วก็ก่อนจะเอาขึ้นโครงไอ้โครงโรงครัวนะครับผม ถ้าเอาขึ้นโรงครัว ก่อนจะเอาขึ้นจะได้สวดให้ก่อนครับผม สวดสำหรับสายบุญทุกคนนะครับผม หรือว่าเป็นต้นเสาหรือว่าเป็นคานเป็นเป็นปูนอิฐหินปูนทรายหยังก็ก็สวดให้สวดจนว่าเจ้าของบ่ได้พักพู้นล่ะครับผม <laughs> เอ่อถ้าเป็นเรื่องแผ่นก็จะจดให้นะครับผมจดใส่แผ่นแล้วก็จะไปสวดให้นะครับผมก็สวดให้ก่อนจะนำขึ้นนะครับผมก็อนุโมทนาบุญนะครับผม เมื่อคืนฝันเห็นตัวตรงกันเลยพี่ก้าสาธุครับผมสาธุนี่แหละเป็นบุญนะครับผมอาจจะได้โชคได้ลาภกันนะครับผมอ่ะมื้อนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากครับผม เลขตรงกันเลยค่ะอ้าวรวยๆครับผมรวยๆงวดนี้ เอาไปตรงๆกันไปเลย ขอให้เลขลาวมานี่มาตรงกันอีกครับผมมาชนกันอีกสิได้แอดสิหกโมงแอดสิไปนั่งท่าอยู่หน้าตลาดเลยครับผม ตัวนี้มาสิไปเอาหลักร้อยนะครับผมแอดจะเอาหลักร้อยเดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งแอดสิเอาหลักร้อยของอาจารย์เสียบใส่เลยครับผมรับรองไม่สามตัว ก็สองตัวบนนะครับผมเนี่ยครับผมหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยมีสามมีเจ็ดมีเก้านะครับผมมีสามมีเจ็ดมีเก้าครับผมเสียบใส่เลยครับผมสามตัว มันค่อยได้เฮ็ดได้สร้างครับผมเพราะว่าแอดก็ไปขอกับปู่กับย่าไว้ก็คือ ขอโชคขอลาภขอจนกว่าสร้างวัดสร้างวาเสร็จนะครับผม ถ้าสร้างวัดแล้วแล้วค่อยสิเซาขอครับผม เอาจนวัดเสร็จนะครับผมขอจนวัดเสร็จนะครับผมโชคลาภทรัพย์บารมีปู่ย่านี่ขอเบิกเป็นทรัพย์สินแล้วก็ขอให้ เป็นโชคเป็นลาภให้กับสายบุญที่ว่ามาทำบุญทำทานอยู่ในวัดอยู่ในเมืองปู่ย่านี่นะครับผมก็อนุโมทนานำครับผมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับผมรอเลขนะครับผมรอแนวทางครับผมรอแนวทางเลขลับคือหกโมงเย็นเพราะว่าโทรไปถามแล้วครับผมโทรไปถามแล้วเขาว่า รอหกโมงเย็นครับผมส่งมาให้แน่นอนครับผมเพราะว่า ก็ลับอีหลีอยู่ครับผม ลับจริงๆ ลับจริงๆนะครับผม ถ้าถ้าเลขสูตรนี่เราเอาวันที่หวยออกมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าเราก็เฮ็ด ถ้ามีเวลาเฮ็ดนะเฮ็ดได้ครับผม ถ้าถ้าเฮ็ดงานยุ่งๆจั่งซี้มันก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับผม มันก็บ่มีสมาธิเฮ็ดนะครับผม ก็ ย่ามาบอก ยายตีให้พร้อม อ๋อ สาธุเด้อครับเด้อ ครับผมสำหรับ แนวทางนะครับผมก็มื้อนี้ก็เป็นเลขสูตรนะครับผม ตอนเย็นจะเป็น เป็นเลขลับครับผมก็รอรับชมไปนำกันครับผม เวลาหกโมงครับผมบ่เกินหกโมงนะครับผมนัดไว้แล้วก็ประมาณบ่เกินหกโมงครับผมเดี๋ยวแอดจะทำเป็นคลิปลงให้นะครับผมครับไม่ไม่เกินหกโมงถ้าทำคลิปเสร็จก็ประมาณหกโมงสิบนาทีครับผมบ่เกินสิบนาทีได้รับชมแน่นอนแล้วก็หกโมงสิบนาทีนะครับผมหกโมงสิบนาทีนี้รออยู่หน้าแผงลอตเตอรี่ได้เลยครับผมมีแค่สามชุดบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับผมบนอย่างเดียวบ่ต้องกลับครับผมกันไว้ก็นำได้นะครับผมกันไว้ก็ได้ครับผมเพราะว่าเลขชุดนี้มา มานานแล้วครับผมแต่บ่ได้เคยกลับจักเที่ยงวดที่แล้วนี่ก็มาสามสามชุดนะครับมาสามชุดเข้าเข้าชุดหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่ามันลงทุนไม่เยอะนะครับผมลงทุนไม่อ่าครับผมรอนะครับผมรอก่อนครับผมรับประกันได้เลยมาแน่นอนครับผมครับผมเพราะว่าได้หมู่บ้านนี่ก็โทรไปหานะครับผมโทรไปหาบอกว่าวันนี้นะครับผมวันนี้ตอนนี้ได้โทรไปย้ำอีกครับผมเลยว่าหกโมงได้แน่นอนครับผมหกโมงรอตามไปพร้อมๆกันนะครับผมเมื่อนี้ก็อนุโมทนาบุญนำครับผมใครทำบุญไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับผมเพราะว่าก็ที่ว่าจั่งใดแล้วเนาะครับเนาะก็เพราะว่าทำมาแอดก็จดรายชื่อรายนามเพราะว่าแจ้งทุกครั้งนะครับผมก่อนทำบุญหรือว่าโอนเข้าบัญชีนะครับผมแล้วก็ก็แจ้งมาทางไลน์แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลการทำบุญให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็สิจดให้จดให้ครับผมมาวัดเมื่อนี้ก็มีสายบุญจากอุดรครับผมมาสงสัยได้รับโชคใหญ่แน่นอนเพราะว่างวดที่แล้วได้สามเจ็ดกลับบ้านไปแล้วก็ได้เบอร์มงคลอาจารย์กลับขึ้นไปครับผมหลังว่าถูกพักโควิดคือว่า เพิ่นเพิ่นพักกิจการ เพราะว่าบ่มีคน มีคนแคนเซิลนะครับ เพราะว่างานมันบ่เข้าช่วงนั้นเขาเจ้าหยุดไว้ บังเอิญได้เบอร์ดีไปซะใดครับผมกลับได้ได้โชคสามเจ็ดกลับคืนไปครับผม ถึงวันนี้ครับผม ค่อยได้มาเนาะครับผมว่างานเยอะมากเพิ่นว่าโอ้บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผม จากงานที่พักไปเป็นเดือนสองเดือนนะครับผม กลับขึ้นไปรอบนี้ครับผมมาขอพรกับปู่กับย่ากลับขึ้นไปงานแน่นเปี้ยเลยครับผมไม่มีวันหยุดเลยเพิ่นว่าเนาะครับผมก็ดีใจนำมื้อนี้เพิ่นก็สิได้กลับมาขอโชคอีกพอดีกลับมาน่าจะมาได้เลขลับพอดีครับผมได้เลขลับแล้วก็กลับไปก็ได้ได้โชคอีกนะครับผมเพิ่นก็สิได้ กลับไปกลับมาเรื่อยๆครับผมอนุโมทนาบุญนำครับผมงวดเพิ่นก็มาซอย เฮ็ดทางทางห้องน้ำนะครับผม มาที่นี่ก็เหลือแต่นี่แหละครับผมเจ้าภาพ แผ่นนี่แหละครับผมแผ่นหลังคานี่แหละครับผม ครับ ก็ได้โชค เบอร์นี่แอดได้โชค ขอโชคนำปู่นำย่าได้โชคอีกแอดก็สิได้ เป็นเจ้าภาพอีกครึ่งหนึ่งเลยครับผม ควักให้สดๆเลยนะครับผมก็สิได้ ลงเป็น รายชื่อรายนามเลยครับผม ก้า พารวยแล้วก็สายบุญนะครับผมทุกท่านนะครับผม ย่าให้ผักมาหนึ่งกำ หนึ่งกำ ผักสีเขียวงาม เขียวอ่อนแต่กำนั้น อยู่บน หัว ให้หยิบเอาอยู่บนหัวบ่แม่นอยู่บนบ่น้อเนาะย่าย่านี่ตีว่าจั่งใดน้อย่า ย่านี่ตีว่ายังไงครับผมลวกให้ยายกินแหน่ อ่า ส่งใดสิได้ เบอร์มงคล เบอร์เบอร์มงคลนี่ ต้องแจ้งมาในไลน์นะครับผมแจ้งแจ้งมาในไลน์ครับผม add ไลน์มาที่เบอร์ มีเบอร์ไปเนาะนี่เนาะมีเบอร์ ว่าท่านได้จดเบอร์ให้อยู่ ศูนย์ เก้าแปด หนึ่ง เก้า ห้า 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 เก้า เจ็ด นี่แหละครับผม นะ มันอาจจะมีลมรบกวนแหน่จักหน่อยก็อดสาเบิ่งเด้อครับเด้อครับผม ครับก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับผมเบอร์ไลน์ add ไลน์มาครับผมหรือว่าโทรมาก็ได้ครับผม โทรมาถ้าหนึ่งถ้าถ้าเบอร์แรกถ้าเบอร์แรกไม่ติดนะครับผมเป็นเบอร์ของแอดก็โทรมาเบอร์ที่สอง เบอร์ที่สองก็ศูนย์ เก้าแปด ห้า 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 แปด ห้า สอง แปด เนี่ยนะครับผม เบอร์เบอร์แรกถ้าโทรเบอร์แรกไม่ติดนะครับผมโทรมาเบอร์ที่สอง โทรมาเบอร์ที่สองเบอร์แรกเป็นเบอร์ไลน์ เบอร์แรกเป็นเบอร์ไลน์นะครับเบอร์แรกเป็นเบอร์ไลน์เพิ่มเพื่อนตามเบอร์โทร เพิ่มเพื่อนตามเบอร์โทรหรือว่าโทรมายิ่งมา ถ้าถ้าเครื่องของ เอฟ ซี ใช้ไลน์ เป็นเบอร์ไลน์อยู่มันจะดึงเขาอัตโนมัติของมันเลยมันจะดึงเขาเลยถ้าของของ เอฟ ซี บ่ได้ใส่ไลน์ของเบอร์นั่นที่โทรมามันก็สิบ่ดึงเขานะครับผม ถ้าใส่เบอร์ไลน์กับไลน์ชนกันนะครับผมมันก็สิดึงเขาอัตโนมัติของมันเลยนะครับผม ก็โทรมา ได้สองเบอร์ถ้าโทรเบอร์แรกไม่ติดนะครับผมโทรเบอร์ที่สองนะครับผมก็ สอบถามกันว่าได้ครับผมเรื่อง แนวทาง ก็โทรมาถามได้ครับผมถ้าถ้าเบอร์หนึ่งบ่ติดก็โทรมาอีกเบอร์หนึ่งครับผมถ้าผู้ใดใจร้อนหกโมงปุ๊บหกโมงเย็น หกโมงจุดศูนย์ศูนย์โทรมาเลยครับผมเพราะว่าทางนู้นเขาก็เคร่งเวลาเหมือนกันเพราะว่าทางนี้ก็ เพิ่นก็เพิ่นเป็นสายบุญใหญ่ครับผมเป็นสายบุญที่ใหญ่มหาศาลมาก เพิ่น เพิ่นก็แบ่งๆไปให้วัดไหนที่ยังไม่เจริญนะครับผมเพิ่นก็สิซอยเฮ็ดซอยสร้างก็คือ วัดจุดตรงนี้เพิ่นเห็นเขาแอดมาเฮ็ดมาสร้างแล้วบ่มีบ่มีเงินถุงเงินถังมาแต่มาด้วยใจบริสุทธิ์ครับผมเพิ่นก็เลย ซอยนะครับผมเพิ่นก็เลยซอยครับผม เบิกค่าแรงครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
บาทเนี่ยแค่ สองร้อยสองร้อยเนี่ย ต่างมาซอยกันให้ซอย
สามสามคนบ่ครับ
ฮะ
สามคนสามกันนะ
เหมือนกันบ่
ครับผมอ่ะแบ่งกันเลย
เอาเอา
ครับ ครับผมก็ เพิ่นก็เอาซอย แต่ค่าน้ำมันเพิ่นก็บ่เอานะครับผมเพิ่นก็ ซอยเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันซอยเป็นค่าแรงไปครับผมก็ ซอยกันนะครับผมอ่ะก็อนุโมทนานำครับผมก็ต่างคนต่างซอย ครับ เพิ่นก็มาซอยอยู่ในวัดในวาดีนะครับผมสร้างเพิ่นก็ก็มีสร้างนี่แหละที่มา มาออกมาเชื่อมซอยนะครับผมเพิ่นก็เวลาเพิ่นพักจากงานข้างนอกเพิ่นก็เข้ามาซอย เพิ่นโอ้ นับถืออีหลีครับผม ถ้า ถ้าบางคนนะครับผมถ้าบ่มีรายวันให้เพิ่นก็บ่มานะครับผมแต่นี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดนำวัดนำวา ลาวกันตกเพิ่นก็มาเชื่อมซอยครับผมครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผมอันนี้ก็ นี่แหละครับผมเป็นบุญ บุญอีหลีครับผมอยู่ไกลแค่ไหนเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดมาซอยนะครับผมเพราะว่าถ้าจ้างเครนนี่ก็วันหนึ่งนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อครับผมจ้างเครนจ้างเนียบนี่รายวันนี่ ผมก็ยังคิดยากเลยครับกับอาจารย์ว่า ถ้าไปเอารถเครนมา มาเข็น เข็นแผ่นเนี่ย เพิ่นต้องเอาไม่ชั่วโมงก็เอารายวันนะครับผมก็ต้องหนักแน่นอนนะครับผมก็ ก็บังเอิญเลยโทรไปหาเพิ่นก็เลยว่า เฮ็ดบุญนะครับผมทำบุญก็ขอแต่ค่ากับข้าวกับน้ำครับผมเลี้ยงเลี้ยงข้าวกลางวันแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมแล้วก็ค่าสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็อนุโมทนาบุญนำเพิ่นคือกันครับผมเพิ่นก็เข้ามาซอยจนช่วยจนเสร็จงานนะครับผมโอ้ปลื้มปิติอีหลีครับผมนี่แหละเป็นบุญของปู่ย่าเพิ่นบารมีเพิ่นสูงบารมีสูงมากครับผมก็อยู่บนเขาก็บ่คิดว่าเพิ่นจะมานะครับผมบ่คิดว่าเพิ่นจะมานะครับอ่ะก็อนุโมทนานำครับครับมื้อนี้ก็ติดต่อมาได้ผู้ใดอยากจะได้แนวทางหรืออยากได้เบอร์มงคลเห็นก็โทรมานะครับผมโทรมาได้ที่สองเบอร์นี้นะครับผมเบอร์ที่หนึ่งคือเบอร์แอดเบอร์ที่สองเป็นเบอร์แอดใหม่นะครับผมก็โทรมาสอบถามได้ครับแล้วก็สิได้ไปจดจดรายชื่อนะครับผมสิได้ไปจดรายชื่อเพราะว่ามี เอฟ ซี เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพอิหยังก่อนเนี่ยแผ่นแผ่นไมเคิลชีตในแผ่นหลังคานี่แหละครับผมเป็นเจ้าภาพมาสองแผ่นนะครับผมเป็นจำนวนเงินพันสองหรือพันสามนี่แหละครับผมโทรมาเมื่อเช้านี้บอกว่าขอจองไว้สองเบอร์เอ้ยสองแผ่นก็จะได้เขียนชื่อเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็พร้อมครอบครัวนะครับผมแล้วก็จะได้สวดให้สวดเสริมบารมีให้เพราะว่าทุกวันพระเราก็จะได้สวดให้ครับผมถ้าผมบ่มีแรงผมมาบ่ไหวอาจารย์ก็สวดให้เพราะว่าอาจารย์ก็ทำกิจวัตรคือทำวัดทุกวันนะครับผมทำวัดทุกวันครับผมถ้ามีหม่องพักแอดก็สิได้มาอยู่ในวัดพี่แหล้วครับผมเพราะว่าครับครับอนุโมทนาบุญนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อนะครับผมก็ติดต่อมาได้สอบถามมาได้ผู้ใดใจร้อนก็โทรมาถามได้หกโมงครับผมถ้าโทรมาพร้อมกันสงสัยสิบ่ได้นอกจากรอดูตอนหกโมงห้านาทีถึงว่าหกโมงสิบนาทีเดี๋ยวแอดจะอัปเดตลงให้ครับผมถ้าได้ปุ๊บก็จะส่งให้ปั๊บครับผมดีบ่ดีคนอัปเดตบ่ได้ซ้ำ <laughs> เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ตามหาอ่ะผู้ใดหาได้หาหาดูก่อนนะครับผมผู้ใดหาได้หาเบิ่งก่อนเบิ่งลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับผมดูลอตเตอรี่ไว้ก่อนหลักร้อยเดี๋ยวแอดสิเขียนหลักร้อยไว้ให้ใจเย็นๆเด้อครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แอดก็อยากให้ได้หมดซุคนคือกันสามเจ็ดเก้าหลักร้อยสามเจ็ดเก้าอยากได้อยากให้ได้หมดซุคนครับผมถ้าถ้าแอดถ้าจั่งใดล่ะถ้าแอดสิกักเอาแอดก็กักเอาได้นะครับผมแต่แอดก็อยากให้ทุกคนได้ครับผมเพราะว่าทุกคนเป็นสายบุญสายทานนำกันครับผมไม่จำเป็นที่ว่าจะทำแต่วัดจุดตรงนี้ทำวัดอื่นก็ได้ครับผมแล้วแต่ใจเราศรัทธาสามเจ็ด เนี่ยครับผม
เสียงเฮียบติดในเครื่องออกไปออกมาก็ได้แล้ว
ครับผมตัวนี้นะครับผมก็เอาสามมาใส่เจ็ดใส่เก้าใส่หรือว่า เอาสามใส่นี่ก็ได้ ใส่นี่ได้นะครับผม จับใส่ได้ผู้ใดเห็นลอตเตอรี่อยู่ใกล้ๆมือนะครับผมเห็นลอตเตอรี่อยู่ใกล้ๆมือ ลงท้ายที่ห้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ด จับไปก่อนนะครับผมจับไว้ก่อนและจะไม่เสียดาย ที่หลังครับผมจับไปก่อนเลยนี่สองชุดนี่ เนี่ยสามตัวถ้ามีสามตัวก็เอาสามมาใส่เจ็ดมาใส่เก้ามาใส่ ดึงไว้สามใบกระทารุ่น รางวัลที่หนึ่งนำกันสำหรับพรุ่งนี้นะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทาง เด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมกา อนุโมทนาบุญนำสำหรับ
ที่มาว่างลงช่วงที่
คุณแม่จากทางกรุงเทพนะครับผมเป็นเจ้าภาพ แผ่นสองแผ่นครับผมเป็นจำนวนเงิน พันสองร้อยกว่าบาทนี่ครับผมโทรมาครับผมว่าจะโอนมาให้นะครับผมก็ แจ้งชื่อนามสกุลมาทางไลน์ ไลน์ส่วนตัวนะครับผมแจ้งชื่อแล้วก็รายละเอียดให้ชัดเจนนะครับผมก่อน ก่อนจะหายไปครับผมบ่แม่นบ่แม่นส่ง บ่แม่นส่งแต่สลิปมาแอดบ่รู้จักเด้อครับเด้อว่าแจ้งด้วยว่าทำจุดไหนจุดไหนนะครับผม ครับผมก็ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับผม
ที่เขาปลูกต้นไม้
เรื่องแนวทางแนวทางหรือว่ารายละเอียดอะไร อยู่ในสองเบอร์นี้นะครับผม ครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วก็ ก็จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมคลิปนี้ไลฟ์สดนี้ แอดขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันตอนหกโมงเย็น กับหวยลับ นะครับผมสวัสดีครับ
โอ้สามารถซื้อมาแล้วคักก็เนาะ